สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาตามเลขลาวนะคะ
เลขลาว
ตำลาวนะคะ บนล่างเลยนะคะ
เข้าสนั่นหวั่นไหว
อืม
FC โทรมาสายพันกัน ลุงตุงนางหมดเข้าเมื่อคืนวัน เลขลาวในวันที่24ถึงวันที่
ค่ะ
4วันที่24เข้า
เข้า 48
48 เข้า 48พอวันที่26ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ให้15ออก16 62 63พอวันที่28เหมือน ทบต้นทบดอกตีกลับคืน
68 54
เข้า 68กับ54นะครับ
เต็มเต็ม
เข้าเต็มๆถือว่าคือว่าเข้ามาแล้ว3รอบเพราะว่ารอบนี้เข้า48เนาะแล้วเข้า86แล้วเข้า
ค่ะ 54
54ตก
54มีคนถูกประมาณ100 กว่าคนอะ
อืม
ถ้านับสายเมื่อคืนอะ
ค่ะ
คนที่โทรมาคือคนที่ ถ้าเลขออกปุ๊บแล้วสายคือผมจะนอนหลับไปเนาะถ้าเลขถ้าเข้าปุ๊บ
ค่ะ
แล้วถ้าสายพันการโทรมาทีแต่ว่าเลขนั้นเข้า คนเข้าโทรประมาณ ว่า100คนอะที่ถูก100กว่าคนอะที่ถูก54อะเยอะ45 54เยอะเรามาก็86ที่ผมตัดให้ในตามคลิป
ค่ะ
แต่บางคนก็ได้บนในล่างก็ดีใจ FC ด้วย
ดีใจเนาะ
ใช่เนี่ยอันนี้ถูกจริง
ค่ะ
บางคนคอมเมนต์ว่า อะไรนะ หวยออกแล้วเอามาโชว์อันนี้ไม่ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้
อืม
เขา
ดู
มีรอบให้ดูเนาะ
เขา เขาไม่ดูคลิปก่อนเนาะ
ว่า ใช่
ใช่
ปกติเราถ่ายหลายคลิปอยู่
เขามีวันที่ให้ดูนะคะ
มีวันที่ให้ดู
นี่
อืม
เนี่ย 24 24 3ถึง4ทุกคน
โชว์ ใช่
ครับ
ถ่ายหลักฐานมีหมดคลิปนี้ถ่ายตั้งแต่วันที่20น่า23แหละ
ค่ะ นำไปใช้ได้ถึงวันที่4 เมษายนนะคะท่านผู้ชม
อืม
ใช่
รวมรัฐบาลไทยด้วยเนาะ
รัฐบาลไทยด้วย
ใช่
นี่ครับที่ให้มาคือถ้าใครดูเลขซองละล้านตั้งแต่เดือนธันวา เวลาให้มาเนี่ยเขาจะตัดหน้าให้74อย่าง748เนี่ยเขาจะตัด74ให้แล้วตัด86ให้ส่วนมากคนก็จะตัด48เองแต่เขาจะตัดให้คือ74กับ 86ติดเส้นใต้ไว้
ที่เขาขีดเส้นใต้ไว้ให้ไหม ครับ
ครับคลิปนี้เอามาใครได้ดูเคยดูครั้งแรกมี3ล้าน แต่ถ้าใครเคยดูซองละล้านก็จะเลข6ตัวเล่นได้6รอบ คือถือว่าเลขมาเยอะ78 748 54 63แล้วก็8 6 7 0 8 1 5แต่ว่าเอามาทุกรอบเข้าทุกรอบ
ค่ะ
ครับคือแต่ดูทีไรต้องระวังทุกทีไอ้ไม่ตามทีไรออกทุกทีถ้าไม่ตามปั๊บออกมับไม่ตามปั๊บออกมับ
เข้าทุกรอบจริงๆค่ะ
อืม
มันก็เป็นเรื่องแปลกบางทีดูไปลืมซื้อลืมตามคนที่ เสียใจก็มีเยอะโทรมาเมื่อคืนลืมตามหรือว่าถ้าลืมซื้อปุ๊บออกมับซื้อลืมซื้อปั๊บออกปั๊บอย่างนั้นแหละเป็นเลขที่ต้องระวัง ถ้าลืมเมื่อไหร่ออกทันทีลืมปุ๊บออกปั๊บก็ถึงวันที่4หรือใครเอาเป็นเลขไทยก็ได้ถ้าอยู่เลขนั้นเป็นเลขที่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับซองละล้านผ่านตลอด
ผ่านตลอด
ซองละล้านซองละล้านผ่านตลอด
ผ่านตลอด หรือใครที่อยากเน้นก็โทรมา 098 121 505 โทรมา
ค่ะ
ครับ
ถามเลขอย่างเดียวเด้อ
ค่ะ
ถามเรื่องหัวใจไม่ได้
ไม่ได้ใจต้องปรึกษา
<chuckles>
กันเอง
ศิลานี
ครับแต่ถ้าถามว่ารักตัวไหนชอบตัวไหนได้
ค่ะ
ครับ
อืม
เหมือนเมื่อคืนที่ เมื่อวานที่โทรมาถามว่าชอบตัวไหนผมว่าชอบ54แต่ว่า 54เข้าจริง
และ
มีคนโทรมาถาม
อืม
วันที่48มีคนมาถามอันนี้แม่ไพจิตรหรือเปล่านะถ้าไม่ผิดนะผมในไลน์ผมอะถ้าชอบแต่ผมว่าชอบ4884ครับท่านโอนมาร่วมซองด้วย200 บาท
สาธุ
อืม
สาธุครับเนี่ยครับ
ค่ะ สาธุนะคะ
เป็นอันนี้เป็นถ้าหมดรอบวันที่4วันที่6ผมจะต้องลงไปเอาที่ช่องเม็กตี 4ไปเอา
จ้ะ
ครับมาตี 4 <coughs> ก็ไปถึงโน่นก็บ่าย 2 โมงไป2 โมงเช้ากลับมาที่ก็4 โมงเป็นปกติที่ผมลงไปคือเดือนหนึ่งผมต้องลงไป2รอบ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วันที่ ตามเหมือนเดิม
วันที่7ก็ตามเอาเลขนี้ไปตาม
ค่ะ
มี31วันเป็นวันไหนนะ
วัน
จันทร์
ที่ 31วันจันทร์
จันทร์ 3 จันทร์
วันที่1และวันที่ 2 วันที่4 ครบเราใช่
วันที่ 2 วันที่ 2 ค่ะวันที่4
4ก็เอาเลขนี้ไปจำไว้ให้ดีถ้าลืมอะไรปุ๊บออกปั๊บลืมซื้อทันทีออกทันทีปั๊บเลย
ครับ
จะเป็นเลขที่ต้องระวัง2 ล้านไม่เคยพลาด
เพ
2 ล้านผ่านตลอด FC ก็จะให้แบบนี้ จะมีคน
ราะว่าดูคลิปมานานบางคนเขาก็ลืมเนาะ
ให้มันนาน
เลยมาคราวนี้เลยมาย้ำ
ย้
พูด
มาย้ำให้นะคะ
มาย้ำให้เพราะมันเข้าตลอดซองละล้าน
ำให้ เข้าจริงๆนี่เข้าจริงๆเมื่อคืนเหมือนว่าวันนั้น เลขมันขึ้นลงแต้มหนึ่งแต่พอวันที่เมื่อวาน28อ่ะ เหมือนท่านให้แบบทบต้นทบดอกเลย
ค่ะ
คนโอ้ถูกเยอะจากที่เมื่อคืน ผมรับสายประมาณ 3 ทุ่มถึงเกือบ6 ทุ่ม คนดีใจเขาปลดหนี้หลายๆคนบางคนก็ได้เป็นแสนก็มี
ดีใจด้วยค่ะ
ครับทั้งช่องอินดี้ก็โทรมันกระนำเหมือนกัน
สาธุค่ะ
ช่องร้อยซับ
สาธุ
ช่องอินดี้นี่โทรมาหนัก
ก็ดีใจกับคนที่ได้เนาะ
ดีใจครับผม
คนที่ได้เนาะ
เราดีใจนะ
ดีใจดีใจ
คนที่มีโชคนะคะ
ครับก็คือคนเขา แต่นะมีโชคมีลาภมีความตื้นใจเขาอยากคุยกับเรา
อืม
เราก็ดีใจด้วย โทรมาเยอะจริงๆยอมรับว่าโทรมาผมขอโทษบางท่านที่ผมไม่ได้รับสายอะไรนะ
สายชนกัน
สายชนกันคือเห็นเลขแต่ไม่สามารถที่จะรับได้บางทีคุยคนหนึ่งก็10 นาทีแล้ว
ค่ะ
เขาก็ดีใจว่าเขาปลดหนี้ได้บางคนเขาก็
ยินดีกับ FC ที่ปลดหนี้ได้นะคะ
ยินดี ครับช่องอินดี้หลังๆโทรมาเยอะ
ค่ะ
ช่องรอยซับ
ค่ะ
มี3ช่องที่โทรมาหนักๆมี อินดี้รอยซับคนมีฝัน3ช่องที่โทรมาเพราะว่า
ค่ะ
คนที่ติดตามซองละล้าน3ช่องนี้แหละที่ติดตามเยอะแล้วมีเบอร์โทรด้วยเขาก็แต่ใครจะโทรมาผมจะถามว่าจากช่องไหนจะที่มาจากช่องไหนช่องไหนจะได้รู้ว่า FC ช่องไหน
ค่ะ
ครับตอนนี้เฉลี่ยเท่ากันถ้า100ก็คนละ 30% นะอยู่ประมาณนี้ โทรตามๆกันมา ก็วันที่31ก็อย่าลืมเด้อถ้าเน้น31
เน้นไปไหนคะมีฝาก FC
ถ้าเน้นก็ชอบ67กับ08
67
กับ
6708
08
08วันที่31ถ้าชอบตามผมก็จัดไปเลยหรือท่านที่อยากยังชอบหลายนั่นลังเลเลยก็อาจจะ บางคนชอบทุกตัวมันไม่เยอะ
ค่ะ
แต่วันที่31เน้นให้67กับ08ยังไม่ออก
67กับ08 ช่างจรวดชอบถ้าชอบก็ตามช่างจรวดได้
ใช่ครับ ชอบ ได้
ค่ะ
2 ล้านผ่านตลอด
สองระดานผ่านตลอด
ครับรวยๆทุกท่าน
ชอบตามก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ให้ FC โชคหมานมีเงินมีทองเนาะ
ครับผม
ต้อนรับสงกรานต์กันกับเลขซองละล้าน
ได้มีเงินเที่ยวสงกรานต์ ครับผม
ค่ะขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ